นี่ทุกคนน้องก็ตักให้อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยครับเป็น
ใช่ค่ะพี่ แล้วถ้าใส่ถุงนี่ถุงเท่าไหร่ ชุดละห้าสิบบาท
นี่ฮะทุกคนก็น้องๆนะฮะจะเป็น
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับผมในทีมอเจ้า
เอ่อ มา ช่วยตักอาหารเสิร์ฟอาหารนะทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมากินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับประมาณแปดสิบกว่าอย่างนะครับร้านนี้เป็นร้านเพิ่งเปิดมาได้ประมาณแค่ สี่เดือนนะครับด้วย ความ create ของเจ้าของนะครับทำให้ร้านเป็นที่รับรู้เป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากในโซเชียลนะครับผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทเดิมที่ ร้านนี้จะเป็นร้านจิ้มจุ่มแบบโต้รุ่งนะฮะทุกคนดูบรรยากาศที่ตอนนี้กำลังแปดโมงกว่าๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าร้านข้าวแกงเนี่ยจะมีอะไรขายบ้าง นะครับนอกเหนือจากนี้ จะมีประมาณสักเก้าโมงกว่าๆจะมีน้องๆนะฮะมาช่วยเสิร์ฟมาช่วยตักข้าวแกงมาดูความ create ของทางร้านเขาคิดได้ยังไงนะฮะเป็นการ marketing การเรียกลูกค้าดีชั้นดีเลยนะฮะเราเข้าไปดูกันเลยนะนี่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้าวแกงทางนี้มีอะไรบ้างนะ คือ เยอะมากๆนะทุกคนผมไม่ได้มาทันที่เขาทำอ่ะแสดงว่าเขาทำเสร็จตั้งนานแล้วล่ะ ตั้งแต่แปด เจ็ดโมงพร้อมที่จะรับลูกค้าเนาะเดี๋ยวผมจะไล่จาก ด้านนู้นนะครับมาฝั่งนี้ นะครับว่ามีอะไรบ้างทุกคนก็จะมาจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนนะครับห้าสิบเก้าบาทแล้วค่อยรับจานรับอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูข้าวแกงกันนะฮะ เยอะมากๆเลยนะสำหรับกับข้าวนะฮะห้าสิบเก้าบาททานได้แบบ ไม่อั้นเลยนะทุกคนตอนนี้ ภาคเช้านะครับคนก็กำลังมาแล้วครับแม่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
กุ้งหวานค่ะ
กุ้งหวานอันนี้ก็แสดงว่าหมูหวาน
ไก่ไก่หวานค่ะ
ไก่หวาน
อันนี้ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมนะฮะโอ้โห เยอะมากๆเลยนะทุกคนเยอะมากๆนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะว่ามันมีอะไรบ้าง คือ อลังการจริงๆนะฮะเนี่ย แปดสิบอย่างเนี่ยยังยังเติมมาไม่หมดนะอ่ะแบบแบบใต้นี่ก็มีนะใบใบใบยีราเติมทุกวันอ่ะ ก็เติมทุกวันนะฮะทุกคน เดี๋ยวดูนะครับความอลังการ นี่นะฮะทุกคนคือ เป็นเป็นเป็นร้านข้าวแกงที่อาหารเยอะมากๆนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูพี่เขากำลังตักพอดีเลย อันนี้จะเป็นแกงจืดนะใครที่ชอบแกงอะไรอ่ะร้านนี้มีหมดเลยนะฮะ นี่ นะครับ มีหน่อไม้มีแกงอ่อมด้วยนะฮะเออในนี้ก็ยังอยู่ในในเซตของบุฟเฟ่ด้วยนะครับ มีมันสมั่นด้วยมันสมั่นไก่นะฮะมี เอ่อ แกงฟักทอง นะครับแล้วมีของหวาน นะครับ นี่นะฮะทุกคน นอกจากนี้เรายังมี ขนมจีน เอ่อน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำพริกกะปินะครับเนี่ยนะฮะทุกคนจัดเต็ม เออนะฮะ ผมชอบตรงที่เราเติมได้ไม่อั้นนี่แหละฮะสำหรับ ข้าวแกงนี่แค่ห้าสิบเก้าบาทเองครับทุกคนถือว่าโอ้โหราคาถูกมาก เอาพอดีอ่ะพี่ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น นะฮะ
อะไรอีกคะ
เออ แค่นี้ก่อนแหละพี่
แค่นี้ก่อนเหรอคะ
นี่นะทุกคน เนี่ย แกงอ่อมก็ยังมีนะเออนะ นี่เนื้อ เยอะเลยขอบคุณนะครับ อืม นี่ทุกคนแกงอ่อมเนาะผมสั่งมาแล้วในราคาห้าสิบเก้าจริงอันนี้ตักได้ตลอดเติมได้ตลอดเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นไก่หวานนะฮะอันนี้ก็เป็นหมู คือมันมีแปดสิบอย่างเรา ทานรอบนี้หมดแล้วเราไปเติมเอาอีกก็ได้นะฮะ อลังการจริงนะฮะ ทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นกติกาข้าวบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทนะก็ผู้ใหญ่ห้าสิบเก้าบาทเด็กโตสามสิบบาทแต่ถ้าต่ำกว่าห้าขวบนี่ กินฟรีนะครับสองทานได้ทุกอย่างไม่อั้นทานไม่หมดปรับ ภาชนะในการหมุนเวียนใช้ภาชนะเดิมในการหมุนเวียนเติมอาหารนะครับน้ำดื่มฟรีบริการตัวเองแล้วก็หนึ่งคนหนึ่งภาชนะหนึ่งจานหนึ่งถ้วยหนึ่งใบขนมหวาน หนึ่งถ้วยนะครับ ใส่ถุงถ้าเราจะซื้อใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยก็ราคา สี่สิบถึงหกสิบบาทนะครับตอนนี้ทั้งลูกค้าทยอย กันเข้ามาดู นะครับ เออ บางทีกับข้าวเยอะนะฮะลูกค้าอาจจะตาลายนะก็เยอะจริงๆนะ
จีนค่ะน้ำยาขนมจีนนะคะ
แปดสิบอย่างอะ แปดสิบกว่าอย่างด้วย นะครับ
ยำอะไรคะ
อืม
จ้าเอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
นี่นะฮะทุกคนยำไข่ต้มก็มี
ไก่เนื้อจ้า
ตักแบบ
ร้อนนะคะ
นี่เลยเนี่ย
บอกว่าร้อนค่ะ
นี่นะทุกคนก็ต้มมะระนะฮะทุกคน คือต้มนี่ก็ ที่เป็นถ้วยๆเนี่ยคือต้มกับแกงนะฮะ ที่เป็นตักเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักนะ ยำอะไรอย่างเงี้ยลาบอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคน มีหมดทุกอย่างเลยนะทุกคนมีหมดทุกอย่างเลยนี่ฮะทุกคนก็น้องๆนะฮะจะเป็น
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับผมในทีมอเจ้าสวยๆของเรา
เอ่อ มา ช่วยตักอาหารเสิร์ฟอาหารนะทุกคนเนี่ย นี่ก็คือ marketing เด็ดนะครับของร้าน ข้าวแกงนะครับร้าน
บอกเลยว่าวันนี้มาสไตล์แบบเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นะทุกคน น่ารักมากเลยนะทุกคน
นางไทยๆแบบงามๆนะครับผม
เขาจะเอามาเขาจะเอาน้องๆมาช่วยตักอาหารเนี่ย
ช่วงเที่ยงเราก็ไม่รู้ว่าจะงามหรือเปล่านะฮะ
ทุกอาทิตย์นะฮะ ทุกวันอาทิตย์ นะครับลองแต่ยังไงก็เพื่อนๆลองโทรมาสอบถามดูก่อนนะครับนี่ทุกคนน้องก็ตักให้อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยครับเป็น เป็นธีมเป็นเอ่อการแต่งตัวจะเป็นธีมนะครับเป็นช่วงเช้าอีกธีมหนึ่งนะครับเป็นช่วง ช่วงบ่ายก็อีกธีมหนึ่ง นะครับจะเป็นธีมสลับกันนะฮะทุกคน ทุกคนสามารถเอ่อเอามาเอาจานก่อนแล้วค่อยจ่ายก็ได้นะครับข้าวแกงร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปดูน้องตักสักอย่างสองสามอย่างนะฮะ
ของพี่อะไรจ๊ะ
เอาไอ้ ไอ้ผัดเผ็ดปลาดุกอะไรพวกนี้
ไม่ค่ะ
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นไข่ ยำนะครับโอ้
เดี๋ยวพอถึงตรงวันเมื่อไหร่อากาศมันจะร้อนนะครับผมมันอาจจะ มีชุดอะไรพิเศษพิเศษให้นะครับผม
เอานิดหน่อยนิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียว เออ แล้วก็
นี่นะทุกคนน้องๆก็จะคอยเอ่อตักให้นะครับดูแลบริการลูกค้าข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ
เอานี่ก็ได้
เพื่อนๆปักสามารถปักหมุดหาใน
เออ
Google Map ได้นะฮะทุกคน
อันนี้เช่นหนึ่งบาทเต็งหน่อยบาทเต็ง
ก็จะ เอ่อน้องๆจะมาช่วยดูแลทุกวันอาทิตย์นะครับก็ตามสลับเปลี่ยนตามแต่ละธีมนะฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็นี่ก็คือเอ่อข้าวแกงห้าสิบเก้าบาทบุฟเฟ่ที่ผมพาทุกคนมาดูเนาะนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับเกิดคนที่อยู่บริเวณแถวถนนบรมราชชนนีหรืออยู่ฝั่งธนอะไรฝั่งเนี้ย นะครับก็มาได้เลยนะใกล้ๆไม่ไกลราคาห้าสิบเก้าบาท
น้องๆหนูๆทุกคนครับที่แบบติดแถวแล้วก็ออกมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมเดินออกมาถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ราคาถูกมากเลยกินได้จนอิ่มอ่ะกินได้จน
เดินออกมาถ่ายรูปเลยครับ
บอกว่าพออ่ะนะฮะทุกคน นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods นะครับวันนี้เป็นคลิปสบายๆพาทุกคนมาดูไม่ได้แบบ full review เขาไปทำอาหารเนาะก็พามาดูแบบนี้บรรยากาศที่ดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม